เหี้ยมดกัดตูด
อะไรวะ เอามา
ไปอะ
เฮ้ยมีไฟปะ
เดินเลยเออไป
มาจุดมาจุดมาจุดมา
อะไรทีเด็ดวะบอลอ่ะ
ต่อเท่าไหร่วะ
โอ้น่าเล่น
เล่นเว้ย
ไม่มีคู่ ไว้คู่หนึ่ง
มีคู่ไหนวะ
อ๋อเอเวอร์ตันเอเวอร์ตัน
เท่าไหร่อ่ะ
ต่อสี่ลูก
ว้าย
โอ้โห ต่อสี่ลูกวะ
โอ้ต่อยไม่ได้หรอกว่ะ
ไม่ไหว
เชลซีอ่ะบอลเดี่ยวไปเลย
โอเคโอเค ไปโต๊ะกัน
เดี๋ยวไปโต๊ะก่อนนะเว้ยเพื่อน
ฝากแกกันด้วยฝากแกด้วย
ได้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 
บาย
บายบายโชคดีโชคดี
ล็อกมือบาย
หยุดเลยเว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้น่าตามพวกแม่งไปว่ะ
ตามไปว่า
เฮ้ยฝากกันเช้าไม่ไปกันได้มั้ง
ยาวเลยเว้ย
เฮ้ยไปเลยยังมีอีกนะเว้ย โอเคโอเคไปไปไปกันไปกัน ไปเผื่อทันอ่ะ
เฮ้ยหยุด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 
ทำอะไรที่
เฮ้ยหยุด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 
ไม่มีครับไม่มี
นี่ไงเห็นอยู่เนี่ยมันมันนี่สิแล้วคนนี้ล่ะไหน คนนี้ล่ะมีไหม ทำไมทำอย่างนี้เป็นเด็กเป็นเล็กอายุเท่าไหร่กันเนี่ยเธอเนี่ย
สิบห้าค่ะ
ไหนเอาเบอร์ผู้ปกครองมาโทรเลยโทรเดี๋ยวนี้เลย โทร
มึงอยู่หลังกูเหรอ
พี่สวัสดีครับผมเอาเด็กมาส่ง
เด็กนะ
เด็ก เด็ก
แล้ว
โอ้
บุหรี่ บุหรี่เนี่ยรู้ว่ามันไม่ดีพวกเธอสูบกันทำไมคะ
ได้มายังไงได้ก็ต้องสูบอะไรนะ
แล้วรู้ว่าสูบมันไม่ดีนะคะ
ก็รู้
แล้วทำไมถึงสูบ
ก็อยากลอง
ใจสั่งมาอ่ะ
เออ
เออรู้ไหมพวกเธอสูบบุหรี่เนี่ยพ่อแม่พวกเธอจะเสียใจขนาดไหน
แต่
ไม่ต้องบ่นเลย เนี่ยพ่อแม่พวกเธอมาแล้วเดี๋ยวผมขอคุยกับพ่อแม่ของเธอหน่อยแล้วกัน
นี่มันเกิดเรื่องอะไรคะเนี่ย
อ๋อพอดีลูกของพวกคุณนะครับไปสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ
ไม่
ทำไมเป็นอย่างนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวแม่คุยกับเขาก่อน
นี้
ครับ
คุณรู้ไหมว่าลูกพวกคุณน่ะสูบบุหรี่ที่สาธารณะหลังคาคามือ ทำไมพวกคุณไม่สั่งสอนลูกของพวกคุณบ้างล่ะครับ รู้ไหมว่าทำอย่างนี้มันผิดกฎ แบบนี้พวกคุณต้องเสียค่าปรับนะครับ สูบบุหรี่ที่ในที่สาธารณะครับค่าปรับสองพันครับ
สองพันเบเบ
คุณ
ลูกทำแบบนี้อ่ะ แม่สอนลูกมาดีไม่ใช่หรอทำไมลูกทำยังทำแบบนี้อีก รู้ไหมแม่เสียใจแค่ไหนอ่ะ
หนูขอโทษแม่หนูตามเพื่อนค่ะหลังจะไม่ทำแล้ว
งั้นต่อไปนี้ลูกต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนะ ไปคบเพื่อนดีๆ เข้าใจไหม
เข้าใจ
ทำหน้าแบบนี้นะ ทำผิดแล้วไม่สำนึกผิดอีก ใครสอนให้ทำแบบนี้
ก็ป้าอ่ะผมทำตามป้าทุกอย่างอ่ะผมผิดตรงไหนอ่ะ
อย่ามาย้อน ป้าใช้อ่ะแต่ป้าเอาอยู่
ผมเอา
ป้าควบคุมมันได้
ผมเอาอยู่
อย่ามาเถียง เงียบไปเลยนะ เงียบไป ไม่ต้องเลย สำนึกผิดเดี๋ยวนี้ ทางทำอีก เราตัดพ่อตัดลูกกัน
ป้าผมผมขอโทษผม
ลูกเจคะทำไมลูกเจถึงเป็นอย่างนี้ล่ะคะ คุณแม่คุณแม่ก็ไม่ได้เคยสั่งเคยสอนลูกเจเป็นอย่างนี้นะหนูไปเอามาจากใครอ่ะ ลูกเจรู้ไหมคะว่าแม่รับไม่ได้จริงๆอ่ะ แม่เสียใจอ่ะทำไมลูกเจเป็นอย่างนี้ต่อไปนี้คุณแม่จะเชื่อใจลูกเจได้ไหมคะลูกเจจะเลิกได้ไหมอ่ะ คุณแม่รับไม่ได้จริงๆอ่ะแม่เสียใจมาก
ผมขอโทษ ผมจะผมจะไม่ทำอีกแล้ว
คุณแม่เชื่อลูกเจได้แค่ไหนอ่ะ
ผมสัญญา
โอเคแม่เชื่อใจลูกแล้วกันนะคะ